โอ้โหขอบคุณค่ะที่รักกันนะคะ ขอบคุณทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลย รักแม่ใหม่ที่สุดขอบคุณค่ะวันนี้ดำดงนะคะสวัสดีคุณนามิลอค่ะใช่ใช่วันนี้ดำดง วันนี้ไม่สบายแต่จะรอดูดำดงค่ะจ้าคุณตี เป็นคนอีสานที่ติดลิเกหนักมากมีโอกาสต้องเจอบ้านบารมีเป็นวิเชียรให้ได้จ้ารอเจอกันชุมพวงชุมพวงเจอกันเดือนนี้นะคะ หลังจากที่หากันข้ามปีมานานมากแล้ว อีกไม่กี่วันก็ถึงแล้วนะจ๊ะ อีกคืนเอาน้ำค้างค่ะแม่กำลังใจให้ตลอด อ๋อ เขาให้เล่นเรื่องตลกขำๆอะค่ะพรุ่งนี้2 คืนนะคะ ดูดำดงไม่เบื่อ ใช่ค่ะ ขอบคุณทุกคนพลังรักมากนะคะ ติดแงกเลยค่ะแถมติดโควิด โอ้ขอบคุณค่ะอีกคืนอสุรสงครามค่ะได้ค่ะ ลูกสาวกำนันก็ดีส่งกำลังใจให้นะคะดอกฟ้ากาฝาก19เจอกันชุมพวงค่ะเจอกันนะคะคาติยะก็สนุกเออคาติยะชนะใจ คาติยะชนะใจ ทีละวันน่ะเหรอ ดูทุกวันก็ตลกทุกเรื่อง ค่ะ เพชรต่างสีเพชรต่างสีมันจะเศร้าไปหน่อยหรือเปล่า เรื่องอะไรก็ดูหมดค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นเกราะป้องกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกคนก็จะเคียงข้างและประคับประคองแม่เสมอขอบคุณมากนะคะ ดูทุกวันก็ไม่เบื่อบางทีแม่ก็ไม่น่ารักบางทีก็ปากจัดเหมือนกันนะคะเอาจริงๆเรื่องไหนก็ดูค่ะดูทุกวันตลอด <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากไม่ได้ดู ค่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าน้องนุ่นจะไลฟ์หรือเปล่า คุณนุ่นไลฟ์สดปะคะ คุณนุ่นไลฟ์สดไหมคะ โกมินโอโกมินคงไม่ได้เล่นนะคะมันเศร้าไป แม่ไหว้ครูกลุ่มปิดไหมคะ ก็น่าจะปิดนะคะ ดูทุกวันเล่นดีค่ะดูทุกคืนซื้อกลุ่มปิดก็ซื้อ นอนไม่หลับเลย <laughs> ดีค่ะเราเอาลิเกบารมีเป็นละครหลังข่าวไปเลยนะคะดูข่าวไปก่อนพอข่าวจบก็ดูลิเกต่อ นะคะ และใครอยู่แถวกรุงเทพหรือว่ายังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะระมัดระวังกันนิดนึงนะคะเป็นห่วงทุกคนละค่ะ ถ้าใครอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่ามัน นั่นก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เราเนี่ยจะ1 ปีแล้วแต่เหมือนเราเพิ่งมารักกันใหม่ๆนะ ไม่ได้เปิดทีวีมา10 เดือน <laughs> แม่นายกาลเกตก็ดีนะคะ อ๋อ ทุกวันนี้ทีวีไม่ได้เปิดดูเลย ค่ะ ซื้อกลุ่มปิดรอดูหนึ่งแดงขอบคุณคุณเป้ค่ะ เกาะสมุยโอ้ กาย <laughs> มีงานสุพรรณไม่พลาดแน่ค่ะ สวัสดีคุณใหม่ค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่เคยเปิดทีวีดูหันมาดูลิเกอย่างเดียว เดือนนี้11 เดือนแล้ว เดือนหน้าครบปีแล้ว เราไปฉลองครบรอบ1 ปีที่นาวาติดลมกันนะคะ เข้ากลุ่มมันเยอะๆแล้วก็โต๊ะหน้างานยังเหลือก็ไปจองกันได้นะคะ โต๊ะเหลืออีก11 ตัว ติ่งดาราตอนนี้ติ่งเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ พระเอกกฤษดามาแล้วค่ะ โทรหาเขายัง โทรหาพี่แขกยัง รอในกลุ่มแล้วโหน่ารักมากค่ะ ซื้อกลุ่มปิดแล้วโอ้น่ารักมากค่ะ พี่แวววิภา ขอบคุณค่ะ อ๋อ ให้น้องขวัญเขาพักก่อนนะคะ ช่วงนี้ เราเผลอแป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวเขาก็คลอดนะ เดี๋ยวเขาก็มีน้องออกมาก็กลับมาเล่นได้เหมือนเดิมแล้ว ไม่ต้องซีเรียสนะคะ สวัสดีค่ะ รอแล้วค่ะ คุณสมพร ถ้าไม่ตามน้องนุ่นคงไม่รู้จักบ้านบารมี เช่นกัน ถ้าน้องนุ่นไม่มาแม่ก็ไม่ได้รู้จักพวกคุณนะคะ ก็คงจะไม่มีความสุขแบบทุกวันนี้ ขอบคุณนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรให้มากกว่าคำว่าขอบคุณ ถามว่าเขาเรียกว่าอะไรที่เธอดู อ๋อ คืออยู่เมืองนอกใช่ไหมคะ <laughs> ซื้อไป4 โต๊ะค่ะงานนะว่าโอ้โห น่ารักมากค่ะ ขวัญเบาหวานขึ้นด้วย อ้าวเหรอคะ สวัสดีค่ะ คุณนันทกา ดูลิเกจนจำก่อนเรื่องจำก่อนได้ก็คือเด็กๆเนี่ยร้องออกแขกบ้านเราได้แล้ว กลุ่มปิดมาตอนเงินเดือนออกรีบซื้อก่อนเดี๋ยว <laughs> รีบซื้อก่อนตัวนี้เขาลดราคาอยู่นะจ๊ะ ราชบุตรอัญเชิญค่ะ ตอนนี้น้องนุ่นเขาตัดกระโปรงสวยๆมาเยอะก็อยากให้เขานุ่งกระโปรงสวยๆนะคะ จ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เป็นแรงเชียร์ทุกอย่างเลย เวลามีกลุ่มปิดพวกคุณก็ซื้อกัน เวลามีหน้างานคุณก็ไปหน้างาน เวลาเขาให้โดเนทพวกคุณก็โดเนทกัน เวลาติ้งคุณก็ติ้งกัน พวกคุณเป็นทุกอย่างให้จริงๆ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ ขอให้รักกันไปอย่างนี้นานๆนะคะ เผลอแป๊บเดียวเนี่ย พลังรักจากพวกคุณเนี่ยโอบกอดแม่มา1 ปีแล้วมันเป็น1 ปีที่มีความสุขมากค่ะ จริงๆนะ แล้วมันเหมือนไวมาก ความสุขมันจะผ่านไปไวเสมอค่ะ ค่ะคุณลินซื้อกลุ่มปิดแล้วค่ะ ข้าวไม่ได้ดูเลยตอนคืนดูลิเกตลอดค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุ่มครึ่งแหละ เดี๋ยวแม่ไปจุดธูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูทุกวันจนออกแขกได้ <laughs> เด็กยังร้องได้เลยฝรั่งถามค่ะพอเราเปิดลิเกเสียงดังลั่นบ้าน โอ้ จับฝรั่งดูลิเกได้นี่ก็แจ๋วแล้วนะ แม่ใหม่แต่น้องดู ขอให้แม่เจริญไปนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะ เราจะรักกันและประคับประคองกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ถ้าว่างๆแม่ก็จะมานั่งไลฟ์อีก อ๋อค่ะค่ะ ก็แม่ก็จะมานั่งไลฟ์อีกก็มาคุยกันนะคะ เข้ามาคุยขอบคุณทุกคนที่เป็นทุกอย่างให้จริง ๆนะคะ เด็กแถวบ้านก็ร้องออกแขกกันได้แล้วค่ะ คืนนี้เราชมหน้าจอนะจ๊ะ ชมกันเยอะๆนะจ๊ะ คืนนี้มาชมดำดงอีกคืน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หยุด2 คืน คืนนี้หวดให้เต็มที่เลยนะ คืนนี้ หวดให้เต็มที่เลย เพราะเดี๋ยวหยุดอีก2 คืนเล่นเรื่องอื่น เอาสบายสีไหมมาใส่เลยนะ นี่ คุยต่างหากคุยต่างหาก เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ เดี๋ยวโป้ <laughs> นุ่นบอกเดี๋ยวโป้ให้ นุ่นพูดดิเดี๋ยวโป้ให้ <laughs> โอ้ขอบคุณค่ะ เจอกันนะคะ สีแดงฝาก สีแดงค่ะ ฝากพ่อแนท2แม่แนทแม่ฝากแนท2แม่2คือยังไงคะ คุณโอนมาที่แม่ ให้พ่อ2ฝากพ่อแนท2แม่2หมายถึงว่าโอนมาที่แม่ แต่ให้พ่อ2แม่2ใช่ไหมคะ คุณสุธิวัน ไม่ตกค่ะ ไม่ตกเลย โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ไปจุดธูปโอนให้1แดงโอ้ขอบคุณนะแม่ไม่อยากจะลงเลย ได้เยอะอยู่เลย ยังได้เยอะอยู่เลย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกติ้ง ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ให้พ่อไปจุดค่ะ <laughs> คือจะคุยกับแม่ว่างั้นไม่ต้องไปจุดให้พ่อจุดเออ โอเคคุยต่อได้อีกสัก10 นาทีอยู่ไลฟ์ต่อเลยใครกันเนี่ย เออ บอกให้ไลฟ์ต่อมาตุ้งเลยนะ <laughs> เออสวัสดีคุณปาโอ้ไม่เจอกันนานเลยคุณปา เนี่ยนั่งคุยไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ตกค่ะวันที่6กลัวฝนตกจัง แหวนวงนี้สวย <laughs> แหวนที่เมืองนอกอะต้องสวยกว่าที่นี่แน่ค่ะที่นี่มัน นานแล้วซื้อมานานแล้ว เดี๋ยวให้พ่อจุดหนูว่าเออใช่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 ถูก คนนี้พูดถูก สวัสดีค่ะ สะดวกคุยหรือเปล่า สวัสดีจ้าแม่ออน นุ่นเบานุ่น หมูน่ะ แท้ไม่หยุดเลยค่ะคุณนุ่น เมื่อคืนเนี่ยนะ ปล่อยฝ้ายเลยแสดงนุ่นกินเต็มที่ใช่ไหมเมื่อคืนน่ะร้านเมื่อคืนน่ะนุ่นกินเพียบเลยไหมเต็มที่
5 นาทีนะครับเดี๋ยว
ใช่ไหม
ตัวที่ภาพถ้าพร้อมแล้วก็ ขึ้นมาทดสอบระบบเสียงสักครู่เดียวนะครับ
<laughs> ตุงให้2 ใบโอนให้2 ใบขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณปาไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยว่าไงคะคุณใบ <laughs> เออ ใช้พ่อ ใช่เอ้ยใครจุดธูปทีนี้จุดไม่ได้แล้วแฟนคลับบอกว่าช่วยไลฟ์ต่อห้ามไปนั่งจุดธูป
ได้จ้ะแม่จ๋า
นี่นะคะคนจุดธูปแทน ขอบคุณนะคะโอนแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณปาเป็นไงสบายดีไหมคะไม่เจอกันนานแล้วเนี่ยนานมากเลย เมื่อวานน้องนุบอกให้ตุงให้พอหน่อย <laughs> ค่ะสวัสดีคุณเมย์หนูดูไลฟ์และแชร์ทุกคืนเหมือนเดิมนะคะจ้าอย่าห่างหายไปไม่ได้ไหมคะเพราะว่าแม่ไลฟ์ไม่เจอคุณปามานานวันนี้คุณสมคิดยังไม่มาเลยค่ะ สะดวกคุยหรือเปล่า คิดถึงแม่สบายดี
นี่มีการมองล่างมองบนทุกคนตรงงานจริงๆแล้วแหละ
แล้วคุณปลาสบายดีนะคะ เป็นไงนุ่งกระโปรงไทยส่ง
นี่อ่ะเดี๋ยวนะ
ไอ้
วันนี้เสนอในชุดที่เป็นเดรสลูกไม้สีดำจาก อิตาลี
เป็นไงถ่ายโพสท่าเป็นโพสเมื่อคืน
เป็นไง
เราก็โพสได้
นี่นะ
โพสแบบน้องนุ่นอ่ะ
โอ้โหหลายชื่อจังอ่ะ
อะไรเติ้ล
ออกไหมว่าเขาวันนี้
ไอ้เติ้ลมึงว่าอะไรกู มึงว่าอะไรกู ไอ้เติ้ลนี่แม่งกตัญญูมากกตัญญูมากว่ากูเรื่องอะไร เกี่ยวอะไรมึงอะ
ได้แล้วที่กว้างแล้วให้พี่เจมส์มาหน่อยได้ นั่งอย่างนี้แหละนั่งแต่งหน้าอย่างนี้แหละ
ดูไอ้เติ้ลนี่มันเป็นคนที่ไม่มีสัมมาคารวะจริงๆนะ ดู เดี๋ยวนี้นางลิเกเราดูใส่ผ้าถุงนี่ค่ะจะเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะคะ เยวยังไม่แต่งหน้าอีกเหรอ ไอเยวเยว หนูจะทำให้แม่คิดถึงไงโถ แต่งเหมือนไม่แต่งอะหน้าไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อ่ะเร็วๆจะได้จะ
พอแล้ว
อันนี้ของพี่อี
อันนี้ของใคร เยอะไปแล้วตรง
หลวงสุรสงคราม
โอ้โห
พูดออกไปสิว่าของเธออ่ะ
พี่ว่องแต่งดีๆเลยอ่ะ
โอ้ ชีวิตนู่นนี่
จริงนี่จริงๆไม่โกหกเลย
ทำร้ายฝ้ายมากนะ นี่ถ้ากินหมดนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะนุ่น
ไม่หมด
พี่แดนปัดแก้มก่อน
นี่อีกเนี่ยดูที่อะไรเนี่ย
อันนี้หนูสั่งมาให้หนูหนูบอกว่าหนูไม่เอาแต่เขาสั่งมาให้หนูอ่ะ
นุ่นนี่มันกินแบบเกินไปเที่ยงตาจะจ่อเลย พูดเรื่องกินนี่เที่ยงคอไปเด่นเลย แล้วคิดนะเมื่อคืนเราคิดอะเจเจเราไม่น่ารีบออกมาก่อนเลย นุ่นกินบันเทิงเลยเนี่ยไม่หยุดแน่ <laughs> แสบจัด อีกหน่อยจะขยายชุดนะนุ่น นี่ค่ะ คุณกฤษดามาแล้วนะคะ
เดินสะดุดหน้าคุก
นี่สวัสดีหน่อยที่ลูก สวัสดี สวัสดีคุณ สวนสวยกินอร่อย ที่นี่เขาจะเลี้ยงหมูย่างอ่ะ แบบเขาจะหมูแบบล้มหมูเป็นตัวๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาย่าง แบบน่ากินมากที่เนี่ยนะคะ เมื่องานไหว้ครูที่เขาเอาไปช่วยบ้านแม่เนี่ยใครได้กินบ้าง ใครได้ไปงานไหว้ครูบ้านแม่ปีที่ผ่านมาบ้างนี่แหละวัดนี้แหละค่ะ ที่เขาเอาไปช่วยเรา กินแล้วจ้า
น้องเบียร์หล่อไม่เท่าพ่อนะเว้ย
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ เดี๋ยวลิเกจะ6 โลแล้ว เดี๋ยวแม่ลงก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ใช่ คุณแนทแต่งหน้าให้เขาแต่หน้าตัวเองยังไม่แต่งเลยค่ะ สวยไหม วันนี้คนบอกว่าแต่งตัวสวยมาก โพสท่าแบบน้องนุ่นเมื่อคืนก็ได้ ดูมาละ
นี่อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะ1 2 3โต๊ะเข้าไป อันนี้
เอาแท่นี้ด้วย
นี่อันนี้
มีฉีกไข่
อันนี้นี่
ให้เห็นขาหน่อยให้เห็นขา
เห็นขาได้อ่ะ
มีฉีกไข่ด้วย
นี่อันนี้
เดินไม่ดูของไม่ดูอะไรเลย
ก็คนเขามาเอาแคปด้วยมีแคปด้วย มีแกนบ้านโป่ง ได้ เดี๋ยวจะ นู่นหนูข้ามท้องแข็ง ทำขาไปนู่นไง เมื่อคืนคุณนุ่นทำอย่างนี้ไหมอ่ะ
อันนี้
7 1 2 กราบสวัสดีครับมิตรที่รักและคุณท่านที่เคารพมิตรรักนักชมนะครับแฟนคลับลิเก
มีดบ้านโป่งทำที่โคราช
นะครับรุ่งฟ้า คุณหลวงพ่อ เจ้าวาดนะครับและคณะกรรมการนะครับที่ให้ความไว้ วางใจ นะครับกับผลงานการแสดงของเราและวันนี้จะได้พบและสัมผัสกับนางเอก
หนึ่งแดง ก็ว่าเอาไปหนึ่งแดงมี
ขวัญใจมหาชน
แกนบ้านโป่ง
ของคุณครับน้องนุ่นเนตรชนวิเชียร
ปะทะมีแกนโคราช
และที่จะลืมไม่ได้นะครับคณะท่านแม่ครัว
นี่
นะครับแม่ครัวจากเพชรใจนะครับหรือป๋าหนอก
สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีที่สุดเลย
อยู่จังหวัดราชบุรีค่ะ
นะครับอิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องกันไปตามๆกันเลยนะครับกราบขอบคุณแม่ครัว
กินกันไม่ลง
นะครับ อดใจรอสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราขอ
คนกำลังเยอะเลยแม่
ทดสอบเสียงนะครับวงพักสักครู่หนึ่งครับ
คุณหญิงแม่เติ้ลไอ้ว่องเนี่ยดูหน้ามันดิ
ไม่ดีเลย
เนี่ยมันหน้ามันต้องขาวๆอย่างนี้ทุกวันพัดหน้าดำไง
พี่ว่างลงคอนะ
หูคออีกหน่อยอะ มันต้องหน้าอย่างหน้าเด็กขึ้นเยอะเลยว่อง ขำกูท้อ
ดีเลยใช่ไหมเห็นไหมในไลฟ์หนูก็บอกคนบอกว่าดีเลย
นางนาเดี๋ยวนี้ใส่สีม่วงเนอะใส่สีม่วงลำแล้วก็ออกแขก
พี่บอลเขาแต่งจะไปติดได้ไงแป้งตลับ
สวยทั้งคู่ งั้นได้ที่หนึ่ง <laughs> เอาไปหนึ่งหาก่อนลงใช่แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ
ตลับละ5 บาท ติดได้ไงแป้ง
วัดหนองเอียนใช่ไหมใช่ใช่ค่ะ
ก็เปิด
สวัสดีคุณระมาพึ่ง ขำตาม ข้าง
ไอ้นี่ออกมาให้พี่ไง
นี่ไม่ต้องกินให้หมดนะ เอาลบๆออกมา
เขาบอกว่าถ้าเกิดกินไม่หมดจะเอาไปเทหมากิน
มาจะ แหมพอเลยเมื่อก่อนซื้อกระดูกไก่ร้านข้าวมันไก่ใช่ป่ะมันจะมีขายกระดูกอะเอากระดูกเนี่ยซื้อให้หมาคือไปนั่งกินเองอะแม่งไม่รู้จักอาย
โอ้ขอน้ำจิ้ม
ขอน้ำจิ้มด้วยหมากินน้ำจิ้มด้วย
ยก
สวัสดีจ้า
จ้า
แม่ขอข้าวเครื่องไว้ครูหน่อยเหล้า3 ขวดบุหรี่3 ซอง
จะมีที่ไหนแล้วไม่เรียกนางมา
แม่บอกแม่ครัวให้หนูที
คุณกิดา
บอกไม่กลัว
คุณกิดา
จ้า
เอ๊ะ
บอกที่วัดอะค่ะ
คุณแม่สีย่างมาให้
บอกที่วัดอะแม่เหล้า3 ขวดบุหรี่3 ซอง
น่ะนั่งอยู่ตรงนู้นนะ
จ้าที่คนที่หาแหละพวกแม่ครัวแหละบอกก็ได้
คนเขามาบอกว่า แสดงเรื่องอะไร
ดำดงค่ะ
ดำลง เขาจะมาหาค่อยๆขอเขาน้ำค้างไอ้เพชรเป็นคนนั้นเขานั่งอยู่ข้างหน้าผู้ชายสองคน
ก็กรรมการวัดขอจะคนดูจะมายุ่งอะไรอะ
ปัญหาอยู่แล้วเขาบอก
ไปแม่ไปเรียกมาคุยกับหนูได้ไหม
อะไรนะ
ไปเรียกคนนั้นมาคุยกับหนูดิ
เดี๋ยวเรียกใช่ไหม
มาเรียกมาไปเรียกมา
เอาไงได้จะไปแม่ครัวก่อนแล้วจะให้ไปเรียกก่อน
แม่จะไปไหนก่อนเอาที่แม่สะดวกอะ ไป เอาที่แม่สะดวกอะ จะมาวุ่นวายเดี๋ยว ใช้ให้เข็ด ลองเลย ตองให้ลองมาละนาดให้เสร็จเลย
ไม่รู้ว่าอะไรมันจะกระแทกเข้ามาในตาก่อน
วันนี้ใส่ชุดใหม่มาก็เดี๋ยวลูกน้องจะตกใจกันหมด
งั้นพรุ่งนี้ขอชมหน่อยนะ
เพราะว่าคืนนี้กลับไปอยู่บ้านคนเดียวไงไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไอ้นาก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ
เอาบอกทั้งหมด
<laughs> ใจเย็นแม่ จะพามาขอดำดงคนอื่นจะมาขอเรื่องอื่นไม่ดูก็กลับไปแค่นั้นเอง
ใครมาขอแม่
คนดูเขาบอกว่าถ้าเล่นเรื่องดำดงจะกลับกลัวป้าแม่ไปเรียกเขามาคุยจริงนะไปเรียกมาสิไปเรียกมากลับก็กลับไป จริงปะล่ะ
วัดสี่อ่ะเรา เล่น
วัดพระศรีอานอยู่นู้น คนทางนู้นไม่มาถึงนี่หรอกเพราะว่าคนแถวเนี้ยดูลิเกไม่ถึงกัน
แม่ผมกินตรงครับ ผม2 ทุ่มครึ่งอะ
2 ทุ่มเดี๋ยว2 ทุ่มไปลำก่อนได้
อ่ะผม2 ทุ่มครึ่ง
เฮ้ยมันดึกไป ยังเมื่อคืนเล่นนะมันดึกไปนะแนทมันมีคนร้องเพลงนะมึงต้องเริ่มเล่นให้เร็วกว่านั้น
ใครมาร้องเพลงอะ
มีคนมาคนนึงไงคนตาบอดที่มีลูกชายอ่ะ
แต่อย่างปกติเราเริ่ม 2 ทุ่ม 45แต่ว่าเมื่อคืนนี้เขาให้เราเล่นช้าใช่ไหมเมื่อคืนนี้เขาจะให้ผมลง2 ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้
เดี๋ยวถามแม่ครัวก่อน
งั้นเดี๋ยวไปรำ
โอเคเดี๋ยวแม่คุยแม่ครัวก่อนนะ